สอนวิธีตีบอสครบทั้ง 3 raid เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะเน้นวัวเป็นพิเศษ เพราะทุกคนรวมถึงผมจะใช้ของจากดันวัวเยอะมาก มังกรไม่ยากเท่าไหร่ แต่ไฮด้ายาก ยังทำตัวไม่ได้ก็เลยไม่ลงลึกมากนะครับยังไงก่อนจะรับชมก็ผมฝาก TGS เติมเกมช็อปนะครับ เติมเกม Seven Knights Rebirth ได้ในราคาถูก รวมถึงเกมอื่นๆด้วย เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ลิงก์รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ขอเริ่มจากสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับการลงดัน raid ทุกดันก่อนนะครับ เรื่องแรกก็คือ cooldown skill ครับ การใช้ skill เกมนี้เนี่ยเราจะตีธรรมดา 2 ครั้ง แล้วก็จะใช้ skill 1 ครั้ง ซึ่งหลังจากที่บอสใช้ skill แอนิเมชันรวมตีธรรมดา 2 ทีเนี่ยจะประมาณ 10-12 วินาที หรือก็คือถ้าเกิด cooldown อยู่ที่ 10-12 วินาที แล้วมีการใช้ skill อื่นอยู่ turn ต่อไป skill นั้นจะใช้งานได้นั่นเองยกตัวอย่างเช่น skill 1ของมังกรนะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าวินาที และตาต่อไปเราเป็นคนใช้ skill เท่ากับว่าเราสามารถใช้ skill 2 รอบ แล้วก็บอสเนี่ยจะปล่อย skill ท่า 1 ได้พอดีนะครับตอนนี้ผมจะกด skill ลาเชลก่อนเนาะ1ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่ 1 เสร็จปุ๊บก็จะเป็น turn ของบอส แต่ว่าบอสเนี่ย cooldown หมดก็จะไม่ได้ใช้ skill อะไรไม่ได้ตีด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ skill อีกรอบหนึ่งพอ skill ครั้งที่ 2 เสร็จปุ๊บ cooldown ของบอสเนี่ยก็จะมาพอดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดู skill ของตัวเราบ้างนะครับ ใช้ได้เหมือนกันกับ skill ของทีมตัวเองนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยแบ็กโรด cooldown ประมาณ 22-23 วินาทีนะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยบอสจะเป็นคนออก skill เท่ากับว่าบอสออก skill 1ครั้ง แล้วก็เราออก skill 1ครั้ง ตัวแบ็กโรดเนี่ยก็จะสามารถออก skill ได้ใน turn ที่ 3 นั่นเองนะครับ ปกติผมจะชอบดูแบบว่า 20 วิก็จะใช้ turn skill ที่ 3 แต่พอ 10 วิก็คือจะใช้ใน turn skill ที่ 2 นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนดูนะครับ skill หนึ่งประมาณ 10 วินาทีนั่นแหละ การที่เรารู้ตรงนี้จะทำให้เรารู้ว่า turn ต่อไปเนี่ยควรใช้ skill อะไร ถึง loop ที่จะต้องเคลียร์ลูกน้องหรือว่าใช้ heal แล้วหรือเปล่านั่นเอง อีกเรื่องก็คือแอนิเมชันพิเศษของบอสนะครับ บอสทุกตัวเลยมังกรไฮด้าวัวนะครับ บางทีเราตีไปเนี่ยบอสมันจะแบบเหมือนคลั่งอ่ะ ออกท่าอะไรก็ไม่รู้มังกรพ่นไฟวัวทุบอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ตอนที่เราจบด่านนั้นๆ เราจะได้เศษที่เอาไว้ craft ของมากขึ้น 2 เศษเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ มาที่ดันแรกก่อนก็คือดันมังกรนะครับ ดันนี้สิ่งที่เราต้องรู้นะคะเกี่ยวกับตัวมังกรก็คือมังกรเนี่ยจะมีท่าที่ทำให้เราเผาไหม้นะครับแล้วก็สามารถติด stun ได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเราติดเผาไหม้ติด stun เนี่ยนอกจากจะโดน damage จากพวก dot พวกนั้นแล้วเนี่ยยังโดน skill นี้แรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ตัวบอสมังกรเองเนี่ยจะลดปริมาณความเสียหายเวทที่ได้รับนะครับก็คือเราจะไม่สามารถเอาตัวเวทอย่างพวกแบบบาสคานมายิงได้นะเพราะฉะนั้นการจัดทีมนะครับเราก็จะต้องมีตัวอีวานที่กัน stun แล้วก็ยูอีที่กันเผาไหม้ในด่านนี้นะครับอีวานผมทำ C6 ไปแล้วนะครับใส่เซตเป็นเซตป้องกัน แล้วก็ออฟหลักเนี่ยจะเป็นพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนตัวชุดก็จะเป็นอัตราบล็อกที่มีห้อยพวกป้องกันกับบล็อกด้วยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าอีวานเนี่ยจะได้ยกโล่ได้แรง แล้วก็อัพ skill นี้ไว้ด้วยนะครับเพิ่ม defense ให้เพื่อนด้วยแล้วก็ยกโล่แรงขึ้นนะครับส่วนตัวยูอีนะครับผมก็จะใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็เลือดเลือดนะครับเพราะว่ายูอีจะได้ heal แรงตามเลือดหรือว่าใครจะใส่เป็นเสื้อบล็อกก็ได้จะได้ถึกขึ้นนะครับปลด C นี่น่าจะปลดก็ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า C2 ก็จะ buff ความเสียหายกายภาพด้วยนะครับถ้า C6 ก็ buff เพิ่มอีก ส่วนตัวที่เหลือนะครับใครมีเซอินก็สามารถเอาเซอินมายืนหลังได้ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่มีเซอินนะก็จะใช้ลาเชลเป็นตัว damage ไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยเล่นเหมือนกับ build ที่เอาไปลงด่านปกติเลยนะครับใส่เซตบล็อกเสื้อถึกนะครับแล้วก็อาวุธเป็นพลังโจมตีชิ้นหนึ่งหรือใครจะใส่เป็นพวกแบบจุดอ่อนคีหรือว่าใส่เลือดใส่อะไรก็ได้หมดเลยนะครับเราจะไม่ได้เน้นแบบ burst ตุ้มตามแต่ว่าก็ค่อยๆตอดไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเซอินก็ทำคีให้มัน skill ติดคี100%นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเกินก็ไปหา cri damage หรือจุดอ่อนเพิ่มเติม ส่วนอีก 2 ตัวที่ใส่ผมใส่เป็น S กับตัวรีน่านะครับ3ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยอาจจะใส่เป็นแบบเซอินลาเชลเอสหรือว่าแบบเซอินเอสลีน่าอะไรแบบนี้ก็ได้หมดนะครับส่วนตัวชอบลาเชลมากกว่านะครับซึ่งดันมังกรเนี่ยจะเป็นดันที่ผมไม่ได้เน้นมากนะครับแล้วก็ใช้ตัวเท่าที่มีในการแบบผ่านด่านเอามาลงนะครับแต่ว่าก็จะสามารถลงได้ถึงมังกร 8 เพราะว่ามันจะเป็นทีมที่ค่อนข้างยื้อถ้าเกิดว่าใส่ตัวลาเชลกับยูอีไว้ก็เป็นผมก็จะกดแบบนกฟินิกก่อนเพื่อทำให้ลดก่อนแล้วก็โดน damage กายภาพแรงขึ้นแล้วก็ UE buff นะครับ ถ้าเกิดมีเซอินก็ปาดตรงนี้ได้เลยเป็น skill ที่ 3 นะครับ ที่เหลือ concept ของการตีมังกรก็คือเรายื้อเรื่อยๆนะครับ อย่าตาย อย่าให้อีวานกับ UE ตาย แล้วก็คอย buff คอยทำ damage ไปได้เรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก็จะผ่านแล้ว มันไม่ได้ยากไม่ได้มี mechanic อะไรเยอะแยะเลยนะครับสำหรับดันมังกรนะครับ ส่วนการต่อสู้ซ้ำนะครับผมขอ say ว่าตัวลีน่าเนี่ยเป็นเซอินแล้วกันนะครับ เพราะว่าดันมังกรเนี่ยผมจะไม่ได้ฟาร์มแบบหาของนะครับ ผมก็เลยจะไม่ได้เซตในเรื่องของ build ทีมนี้นะครับ ก็เริ่มมาเนี่ยถ้าเป็นผมก็จะเปิดด้วยตัวฟีนิกก่อนนะครับลดเกราะมังกรแล้วก็เพิ่มตัว damage กายภาพที่มังกรได้รับ แล้วก็ UE Heal นะครับ UE Heal เนี่ยมันจะเพิ่ม damage กายภาพของทีมเราเนาะแล้วก็เอาเซอินฟันได้เลยนะครับ อันนี้คือเซอินนะ แล้วก็จะเอาตัวลาเชลจิ้มเพื่อลด damage ของบอสนะครับ แล้วก็อีวานยกโล่ที่เหลือก็อาจจะเอาตัว skill S เอาไว้ก็ได้นะครับ skill บนเผื่อว่า turn ของไอตัวกายภาพเบาบางมันหมดนะครับ แล้วก็ปล่อย shield เลยผมคิดว่าเซอินน่าจะสับแตกได้ หรือถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวก็อาจจะเอาตัว S ออกแล้วเอาลีน่ามาใส่แทนแล้วก็ฮิวซ้ำนะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้งานดูได้นะครับ มาใน dungeon วัวนะครับ ดันนี้อาจจะเน้นละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นดันที่เราจะฟาร์มให้ถึงแบบด่าน 10 กันไปเลยนะครับ เพราะว่าหลายตัวใช้เซตนี้เยอะมาก เมื่อกี้จัดทีมก็เห็นแล้วเนาะว่าแบบเซตบล็อกที่ใส่กันแบบข้างหน้าแทบจะทุกตัวนะครับ ดันวัวสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือตัวลูกน้องนะครับของวัว มันจะมี buff ลดทอนอยู่นะครับ ซึ่งในแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ลดทอนเยอะขนาดนี้ แต่ว่าหลังจากแบบด่าน 5 ขึ้นไปมันจะถึกมากๆแล้วตัว AOE 5 เป้าปกติเนี่ยจะไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับ จะต้องเป็นตัวที่ลบ buff ก่อน แล้วค่อยทำ damage ก็คือจะมีแค่ 2 ตัว Black Rose แล้วก็ Daisy นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะมี passive คุ้มกันเป็นหินด้วย มันก็คือตัวเดียวใช้ได้หมดเลยนะครับ มี Daisy ใช้ Daisy ไม่มีก็ใช้ Black Rose พอเราเคลียร์ลูกน้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถตีบอสเข้า ไม่งั้นตอนที่ลูกน้องมันอยู่เนี่ยบอสก็ลด damage เหมือนกันนะครับ ทีนี้บอสก็จะมี skill เลือดไหลนะครับ แล้วก็มี skill เป็นหิน ตีธรรมดาก็เป็นหิน เราก็จะมีตัว Black Rose Daisy กันอยู่แล้ว ส่วนเลือดไหลเราจะใช้คารอนนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็น fix นะครับในเงื่อนไขในการลงวัว ส่วน damage dealer ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวสลิปเปอร์กับเอสปาดาเพราะว่าวัวจะเป็นตัวบอสที่เลือดเยอะ มากๆ แต่ว่าไม่มีพลังป้องกันนะครับ ซึ่งตัว damage ที่ทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวก็คือสนิปเปอร์กับเอสปาดาเพราะฉะนั้นการจัดทีมนะครับ ใครที่ยังไม่มีเอสปาดานะครับใช้สนิปเปอร์ไปก่อนได้ทำ C เยอะๆนะครับ C4 จะดีมากๆ เพราะว่าจะได้ในเรื่องของอัตรา Critical 14%ตรงนี้เพิ่มเติมทำให้สนิปเปอร์ทำคีร้อยได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดปลดถึง 6 ได้ก็จะดีเลย เพราะว่า skill มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับทำ6ดาวบวก5นะครับลงด่าน 7 ด่าน 8 พอไหวอยู่ ถ้ารู้สึกตึงมือสามารถเจาะได้นะครับ แต่ก็อันนี้แล้วแต่เลยเพราะว่าถ้าเกิดเจาะไปแล้วแล้วเอสปาด้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องไปใช้เอสปาด้านะครับ เพราะว่าเอสปาด้าไปได้ไกลกว่า skill ของเอสปาด้ากับสนิปเปอร์เนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือเวลาที่มีใครตายก็แล้วแต่จะได้ passive ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น stack สูงสุด 4 stack เนาะแล้วพอใช้ skill เนี่ยมันจะใช้ 4 stack ทั้งหมดนะครับทำความเสียหายเพิ่มเติม 26%ของ Max HP ศัตรูแล้วก็มี damage ปกติด้วยนะครับทำให้เอสปาด้ากับสนิปเปอร์เนี่ยยิงวัวแรงมากๆนะครับเพราะว่าวัวมันเลือดเยอะ ส่วนเอสปาด้ามันจะทำง่ายกว่าสนิปเปอร์ตรงที่ว่าไอ้ passive ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เพิ่มแค่ damage แต่ว่ามันจะเพิ่ม critical 10%ด้วย 4 stack ก็ 40%เนาะทำให้เราทำคีแค่ 60%เนี่ยเอสปาด้าก็ยิง100แล้ว แต่สนิปเปอร์คือต้องทำคี100ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเอสปาด้าจะมี debuff เวทเบาบางเสริม damage ให้ตัวเองอีกใน skill ล่าง damage เลยจะเยอะกว่า แล้วเราก็ต้องกด skill ล่างก่อน skill บนเสมอนะครับ ของเอสปาด้านะครับผมใส่เป็นเซต4คีนะแล้วก็จะมีอันนึงที่ห้อยอัตราคีไว้นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นความเสียหาย critical จริงๆ ถ้าเกิดว่าจะให้เล่นง่ายๆเลยคือเอสปาด้าเนี่ยใส่เป็น damage critical 2อันไปเลยนะครับแล้วก็ critical หาจากออฟลองอย่างเดียว ทั้งตัวเสื้อ 2 อันแล้วก็อาวุธนะครับทำให้มันรวมเป็น 60 นะครับถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยอาจจะใช้สัตว์เลี้ยงช่วยด้วยก็ได้ อันนี้ผมใช้เป็นอัตราคี1แล้วก็ความเสียหาย critical 1ก็เลยยังยิงตัวบอสได้ 3 นัดอยู่ดีนะครับยังไม่ใช่แบบยิงแค่ 2 นัดนะส่วน 789 อาจจะไม่ต้องเจาะก็ได้ลองดู damage ตัวเองดูนะครับแล้วก็อีก 2 ตัวนะครับผมใส่ E1 กับ Rina Rina ก็จะเอามา boost damage แล้วก็เอามาช่วย heal นะครับแล้วผมก็ใส่เป็นถึกๆไปนะครับยังไม่ได้เจาะช่องนะก็ใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็เลือด2อันจะได้ heal แรงหน่อยแต่มันก็ยืนได้อยู่แล้วนะครับส่วน E1 ก็เซตเดิมกับมังกรเมื่อกี้เลยนะครับไม่มีอะไรเอามาช่วยยกโล่นะครับเพิ่มบล็อกให้กับตัวพวกแบ็กโรดที่มันจะยืนไม่ไหวด้วยคารอนผมใส่เซตบล็อกแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าคารอนเนี่ยจะมี skill heal นะครับพอ heal เสร็จปุ๊บมันจะได้โล่เท่ากับ 135% ของพลังโจมตีตัวเอง ผมอัพ skill ให้หมดด้วยนะครับตีธรรมดาไม่ต้องอัพก็ได้นะ ถ้าเกิดมันไม่สุ่มลงนะครับแล้วก็ถ้ายิ่ง C6 จะดีมากๆเพราะว่า skill 1เนี่ยจะ heal 3คนเลย แต่ปัญหาจริงๆจะอยู่ที่ตัวแบ็กโรสนะครับที่มันจะตัวบางแล้วก็ไม่สามารถเคลียร์ลูกได้นะครับแนะนำว่าแบ็กโรสเนี่ยอัพ skill นี้นะครับแล้วก็อัพ skill passive นะครับถ้าเกิดว่าอัพ skill passive ได้เนี่ยเวลาที่ใช้ skill มันจะ heal ตัวเองด้วยนะครับทำให้มี sustain ในตัวไม่ต้องมาคอยพึ่ง heal อย่างเดียวนะครับส่วน skill นี้ก็ทำให้เราสามารถเคลียร์ลูกได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมจะใช้เป็นอุปกรณ์เซตบล็อกแล้วก็เลือด 2 อันเลยนะครับเพื่อให้แบ็กโรสเนี่ยมันสามารถยืนได้ แต่ว่าจะห้อยตัวพลังโจมตีที่เป็นออฟลองนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะเคลียร์ลูกวัวในชั้น 10 โดยที่ไม่ต้องพึ่ง buff ลีน่านะครับ ATK ต้องอยู่ที่ประมาณ 2,050 ไม่ต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็ต้องใช้สัตว์เลี้ยงเป็นอีกาบวก 5 ด้วยนะครับก็จะได้ stat ประมาณนี้แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มทั้งหมดทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เห็นว่าแบ็กโรดมันจะเคลียร์ลูกพอดีนะครับแบ็กโรดเนี่ยใช้ได้ดีที่สุดก็คือน่าจะ C3 นะครับเพราะว่ามันจะได้เลือด 14% แล้วก็จะมีตัวพลังโจมตีนะครับมี boost ATK ตัวเองจาก passive ตรงนี้ด้วยส่วนถ้าเกิดว่าคนที่ยังฟาร์ม 10 ไม่ไหวนะครับแบ็กโรดเนี่ยลองดูเลือดของตัวลูกน้องนะครับแล้วก็ลองสลับของดูในช่วงแบบชั้น 7 8 9เนี่ยผมก็ใส่เป็นเซตแบบปกติเลยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องแบบมานั่งเม้ม ATK อะไรขนาดนี้มากมันก็ยังสามารถเคลียร์ลูกน้องได้อยู่ดีนะครับลูกมันไม่ได้หนามาก skill แบ็กโรดก็ไม่ได้เบาด้วยไม่ต้องไปเน้นพวกโจมตีอะไรเยอะแยะนะครับปกติแล้วการเซต auto นะครับเซตตอนที่เป็นตั้งค่าสู้ซ้ำเนี่ยลำดับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบ็กโรดเปิดก่อนนะครับแล้วก็เอสปาด้ายิงเลย 1-2 นะครับแล้วก็อาจจะเป็นฮิลลีน่าฮิลคารอนแล้วก็ buff นะครับแค่นี้เนี่ยมันก็จะสามารถวนกลับมาที่ตัวแบ็กโรดใช้ skill 1นะครับตอนที่บอลเรียกลูกใน phase 2ได้ถ้าเกิดว่า 7 8 9เนี่ยก็คือจะสามารถยิงเอสปาด้า2ทีตายได้นะครับก็จะจบตรงนี้เลยแต่ถ้าเกิดวัว10เนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะมีบิวที่ไม่เหมือนกันตัวละครไม่เหมือนกันนะครับบางคนถึกบางคนบางถ้าเกิดว่าเราใช้ skill แบ็กโรด1เสร็จปุ๊บเอสปาด้ายิง2ปุ๊บแบ็กโรดจะตายแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถคั่นได้นะเราอาจจะแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เป็น heal สัก skill หนึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยยิงต่อนะครับเพื่อ save ตัวแบ็กโรดให้มีชีวิตอยู่ใน phase ต่อๆไปที่เหลือก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับดีที่สุดก็คือเราตีวัวเนี่ย2 skill ตายนะครับเอสปาด้ายิง2ทีตายจะโอเคที่สุดครั้งที่3จะเริ่มเหนื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าวัว10เนี่ยผมสามารถแบบยิง3นัดได้อยู่นะ นี่คือแบ็กโรดนะครับเห็นไหม damage 4,086 นะครับก็คือพอดีเลือดกับตัวลูกน้องมันพอดีเลยนะครับ ก็ยิงไปนะครับแล้วทีนี้บอสมันจะ skill ที่แรงที่สุดแล้วอันนี้อาจจะมีคนเกือบตายได้นะครับถ้าเอาชัวร์ก็สามารถ heal ก่อนได้งั้นผมใช้ skill heal ลีน่าเลยละกัน แล้วค่อยเอาเอสปาด้ายิงต่อนะครับประมาณนี้นะมันสามารถเปลี่ยนได้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบลงชั้นก่อนหน้านี้แล้วยืนไหวในเอสปาด้ายิงต่อได้เลยนะครับ จากนั้นก็ฮิวเลี้ยงเลือดไปเรื่อยๆนะครับตามสบายเลยแล้วก็ถ้าเกิดยิง3นัดอยู่แล้วเนี่ย buff ลีน่าไปก็ไม่ช่วยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยกโล่อีวานเพื่อทำให้ทุกตัวเนี่ยมันถึกขึ้นนะครับมันจะได้รอดบอสใน phase ต่อๆไปด้วยสังเกตเห็นว่าบอสมันจะมีตัวเลขเพิ่มพลังโจมตีอยู่นะครับก็คือทุกๆ turn ของบอสเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะยืนไม่ค่อยไหวในตอนหลังๆนะครับต้องระวังไว้อันนี้เป็นทุกดันนะครับบอสมันจะเก่งขึ้นทุกๆ turn พอลูกมาปุ๊บเราก็โรยเลยแบ็กโรดไม่ต้องมี buff ก็ได้นะครับของตัวลีน่าแล้วก็ยิงต่อด้วยเอสปาด้าเลยนะครับ ยิง2รอบได้เลยนะเพราะว่าเลือดยังไม่ค่อยลดแล้วก็บอสจะไม่ skill นะครับมัน cooldown อยู่ก็เป็นของเราแล้วทีนี้บอสมันจะ2 skill นะเห็นไหม cooldown มันมา2อันแล้วตัวนี้กับอันนี้นะครับต้องคอยรับมือกับมันด้วย แล้วก็ heal สู้ไปเลย 1 อันนะครับด้วยคารอน แล้วก็ฮิลลีน่าต่อนะครับเพราะว่า skill นี้แรงมากๆแล้วเราก็เลี้ยงเลือดยาวๆเลยนะครับจะตายก็ฮิวขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะเรียกลูกแล้วเราก็เอาแบ็กโรดยิงทีนี้ up skill มานะครับแบ็กโรดมันจะ heal ตัวเองเห็นไหมมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ยังไงตอนนี้ก็น่าจะตายแล้วแหละบอสนะครับเพราะเรายิงอีกนัดหนึ่งมันก็ได้แหละแต่ว่าแนะนำให้เป็นแบบ skill 1 2 อย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเลือดมันจะปิ่มแล้วเดี๋ยวตีวอร์มตีไว้เรื่อยๆเนี่ยมันจะตายได้นะครับในเอปาด้าผมก็จะตายละ อันนี้ผมยังไม่สามารถ auto วัว10ได้แบบ 100% นะก็เลยยังไม่รู้จะแนะนำยังไงดีนะครับอาจจะต้องไปแก้ที่ตัวละครมากกว่าส่วนใครที่ใช้ sniper นะครับอันนี้เป็น sniper C3 นะครับแล้วก็ใช้ของแค่5ดาวนะครับแนะนำเป็นอาวุธโจมตีไปเลยนะครับเพราะว่าทำ key ยากถ้าเกิดไม่เจาะรูนะเอาแบบเลขขาวแรงไปเลยนะครับก็จะเรียง skill ตามนี้เลยเปิดด้วยแบ็กโรดนะครับแล้วก็เอาตัวลาเชลนะครับฟีนิกไปทำให้ตัวกายภาพเบาบางนะครับใส่วัวนะลดเกราะไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะครับเอาแค่อันนี้แล้วก็ sniper ยิงไปนะครับ แล้วก็ heal คารอนอันนี้ผมตั้ง heal บนไว้เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ C6 นะครับก็เลยจะเอา heal หมู่ไปเลย แล้วก็ใช้ตัวลาเชล skill ล่างทำให้วัวมันตีเบาลงนะครับลูดี้ยกโล่เพื่อความถึกนะครับที่เหลือก็จะลำๆไปเลยถ้าเกิดอยากจะให้ผ่านง่ายจริงๆก็คือเงื่อนไขเดิมๆนะครับคารอนต้อง heal แรงๆนะครับแล้วก็ C6 ด้วยยิ่งดีเพราะมันจะมีโอกาสได้ใช้ skill ล่างอยู่นะครับถ้ารู้สึกว่ายืนไหวอยู่แล้วชิวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ขาด damage อีกก็เอาลีน่ามาแทนได้นะครับมา buff damage เพิ่มได้อีกไม่ต้องเอาอีวานมาลงก็ได้แต่ว่ามันจะยิงประมาณ3รอบเลยนะครับสำหรับตัว sniper จบช้าไหมจบช้าแต่ว่ามันก็ชัวร์อยู่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ยิงครั้งที่ 3 เลย ต่อให้ไม่ติดคีย์รอบแรกก็ยังตายอยู่ดีนะครับโน้ตไว้สำหรับคนที่มีบิสกิตนะครับ มันจะมาแทนตัวอีวานแล้วก็เอามาช่วย boost ให้กับตัวสนิปเปอร์หรือว่าตัวเอสปาด้านะครับ แล้วก็พยายามทำให้ตัวเอสปาด้านี่มี attack มากกว่าแบ็กโรสเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบ็กโรสมันมี passive เพิ่ม damage กับตัวเองเนาะ เดี๋ยวแบบตัว ATK แบ็กโรสมันมากกว่าเอสปาด้าแล้วบิสกิตมันจะไป buff นะครับก็จะเปิดเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ skill ล่างบิสกิตนะครับ แล้วก็เป็น skill ล่างบนของตัวเอสปาด้าถ้าเป็นสนิปเปอร์ก็ skill บนไปเลยอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิง skill 3ไปแล้วหรือ buff ไปแล้วมันรู้สึกว่าจะตายก็สามารถ heal ก่อนได้นะครับ แล้วก็ค่อยยิงอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมคิดว่าถ้ามีบิสกิตเนี่ยมันสามารถยิง 2 ทีจบได้ อาจจะไม่ต้องมาทรมานวน loop ที่ 3 ไม่น่าจะมีใครตายได้นะครับ ถ้าเลือดลดเยอะมาก skill อันที่ 6 ก็น่าจะต้องเป็น heal นะครับสักอันหนึ่งนะ น่าจะไม่ต้อง buff นะครับเพราะว่ามีบิสกิตอยู่แล้ว damage น่าจะพอ แค่นี้ก็น่าจะยิง 2 นัดตายได้แล้วนะครับยิ่งถ้าเป็นแบ็กโรส C6 หรือว่าเดซี่ damage ก็น่าจะยิ่งถึงเลยนะครับ สุดท้ายเป็นดันไฮดรานะครับบอกตามตรงว่าดันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าไฮดราเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัวเนาะแล้วมันตีแรงอยู่นะครับผมก็เลยทำได้แค่แบบผ่าน 7 เองนะซึ่งทีมที่ผมใช้ผ่าน 7 ก็จะทำ6ดาวเยอะด้วยเดี๋ยวมาดูสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะครับไฮดราเนี่ยจะมีตัวหัวข้างๆ 2 ตัวนะครับที่เราไม่สามารถตีเข้าได้ damage จะเข้าแค่1นะครับเราจะต้องตีแค่ตัวบอสตรงกลางตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็บอสเนี่ยมันจะมีตัว ลดป้องกันเป็น debuff นะครับมีตัวพิษแล้วก็มีตัวอัมพาตเพราะฉะนั้นทีมที่เราต้องมีนะครับกันอัมพาตวิกตอเรียกันพิษคือลูซี่ส่วนตัวอสุราเนี่ยเอามาช่วย mark หัวตรงกลางให้เรานะครับในกรณีที่เราไม่สามารถทำตัว damage หลักของเราให้จุดอ่อน 100% ได้ damage dealer แนะนำก็จะเป็นตัวปาสคาหรือว่ายูรินะครับก็หาปาสคานั่นแหละดีที่สุดแล้วทีมที่ผมใส่ก็จะเป็นตัวปาสคานยืนหลังนะครับยังไม่ค่อยได้ทำเยอะนะก็ใส่เป็นเซตคีก่อนแล้วก็เป็นอาวุธอัตราคีนะครับตัว skill เนี่ยมีคีให้50แล้วเราทำอีกแค่50ก็เพียงพอถ้าเจาะรูก็หาคี dam คี dam ไปเลยก็ได้ถ้าเกิดว่า C6 ก็ไปทำจุดอ่อนหรือไปทำอะไรก็ได้เพราะว่า C6 คือ skill คี100เลยนะครับส่วนที่เหลือก็วิกตอเรียผมทำ6ดาวบวก5เลยไม่งั้นมันยืนไม่ไหวนะครับแล้วก็อัพ skill ลงอันนี้นะครับจะได้เพิ่มโจมตีเวทเป็น35ก็คือมากขึ้นส่วนถ้าเกิด C6 จะ buff เป็น4 turn นะครับมันจะได้แบบ buff อยู่นานนะครับของก็ใส่เซตถึกไปเลยนะครับให้มันยืนได้นะครับส่วนลูซี่เอามากันพิษลบ debuff ต่างๆนะครับก็ใส่เป็นเซตป้องกันแล้วก็บล็อกก็ได้เพราะว่าลูซี่จะสามารถ heal ตามป้องกันอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเอสนะครับเพราะว่าไฮด้าเนี่ยมันมีเกาะเยอะก็เอามาช่วยลดเกาะอีกหน่อยนะครับปาร์คาเนี่ยถึงแม้ว่าจะตีทะลุเกาะแต่มันก็ไม่ได้ ignore 100นะครับหรือว่าใครจะไปใส่ตัว buff ตัวอื่นก็ได้นะครับมีบิสกิตก็ใส่บิสกิตส่วนตัวอสุราเนี่ยก็ผมจะทำให้จุดอ่อนเนี่ยมันใกล้100ที่สุดนะครับจริงๆทำให้100ไปเลยก็ได้เพราะว่ามันจะได้ไป mark หัวตรงกลางให้นะครับแล้วก็ของสวมใส่เนี่ยใส่เป็นพวกจุดอ่อนพลังโจมตีไปเลยนะครับให้มันแบบ100แล้วก็ตัวอสุราเวลาใช้ skill นะครับมันจะได้โล่ป้องกันนะถ้าเกิดว่าเรามีพลังโจมตีเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราถึกขึ้นไปในตัวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู mechanic บอสข้างในน่าจะเข้าใจมากกว่านะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับบอสไฮด้าตัวตรงกลางเนี่ยมันจะเลือดน้อยกว่าตัวด้านข้างนะครับเห็นไหมหลอดมันจะไม่เต็มนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีจุดอ่อนเนี่ยมันจะไปตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดเสมอนะครับมันก็เลยไปตีตัวกลางถ้าเกิดว่าเราทำปาร์คคานอ่อนร้อยได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องมีอสุราแล้วนะครับเพราะมันจะไปตีตัวกลางให้เลยแต่นี่ผมยังทำไม่ได้ก็เลยต้องมีอสุรามา mark หัวไว้ให้นะครับ mark ก่อนแล้วก็เอาวิกตอเรีย buff นะครับ skill บน buff โจมตีเวท skill ล่างทำให้เป็นเวทเบาบางโดน damage แรงขึ้นนะครับก็ยิงไปแล้วก็เอาปาร์คคานยิงไปเลยนะครับเห็นไหมว่า damage มันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของลดป้องกันด้วยถ้าเกิดว่าเราไปชั้นที่มากขึ้นกว่านี้แล้วมันยืนไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องใช้ skill บนของลูซี่เพื่อลด buff ตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นนี่คือแบบแตกยกทีมเลยอันนี้ก็แทบจะระเบิดหมดแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะได้ยิงแล้วก็น่าจบไปนะครับเมื่อกี้มันติดจุดอ่อนด้วยคีด้วยมันก็เลยแรงนะ ส่วนใหญ่ก็จะจบประมาณแบบ2ฉีดนะครับสำหรับตัวปาสคานอันนี้ต้องไปทำของอีกเยอะเลยต้องไปเจาะช่องหาอุปกรณ์มากกว่านี้นะครับถ้ายื้อนานเนี่ยอาจจะยืนไม่ค่อยไหวกันนะไฮด้าอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำทีมมาใหม่อาจจะอัปเดตเป็นไกด์ในอนาคตให้เพราะว่าเซตมันก็เป็นเซตตีบอสที่แรงที่สุดแล้วนะครับดันมังกรกับไฮด้าอาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับแต่คิดว่า mechanic ที่เราต้องรู้แล้วก็บอสมันมีอะไรบ้างเนี่ยน่าจะครบถ้วนนะครับแต่เป็น2ดันที่ยังไม่ได้เน้นในช่วงแรกมันเน้นวัวเนี่ยผมก็จะลง detail วัวมากกว่านะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันขอบคุณผู้ตลอดการด้วยนะครับคุณแบ็คช็อปคุณนรพัฒน์แล้วก็คุณโชจูนะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย